ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกไก่เซชนะครับผม วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาพูดถึง Tier List Skill Challenger ของ Florentino นะครับ เนื่องจากผมเห็นหลายๆคอมเมนต์นะครับว่า พี่พลัง Skill Challenger ตัวนี้มันเหมาะไหม ยังไงนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาตัดตารางไว้ให้นะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับผม โอเค เรามาเริ่ม ตั้งแต่ S ถึง F กันเลยนะเดี๋ยวผมจะแปะตัวของตารางไว้ให้นะว่าตำแหน่งไหนเนี่ย ที่แบบ Skill Challenger อันไหนเนี่ยที่ผม คิดว่ามันเก่งนะครับตัวของ S เนี่ยจะแปลว่าดีมาก A นะครับถือว่าเก่งถึงดี ตัว B เนี่ยก็เริ่มเฉยๆแล้วนะครับถึงเก่งนิดหน่อยนะครับส่วน F เนี่ยก็ประมาณว่าอย่าหาใช้หรือว่ามันก็ดีบางสถานการณ์หรือว่าอาจจะไม่ดีเลยอะไรอย่างนี้นะครับโอเค เรามาเริ่มกันที่ตำแหน่ง F กันก่อนเลยนะครับ ตำแหน่ง F นะครับผมจะพูดถึงตัวของ มะนาวก่อนนะครับหรือเรียกว่าฮิลนะครับผมจะพูดถึงเกี่ยวกับมะนาวว่าตัวของมะนาวเนี่ยมันดีไหมสำหรับแบบ1-1สำหรับ1-1นะครับผมมองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะพูดยังไงดีอะมันฮิล 15% ก็จริงนะแต่แค่ว่ามัน cooldown นานถ้าเปรียบเทียบกับรอนะ รอเนี่ยจะไม่ใช่ดิจะ cooldown แค่60วิแต่ มะนาว cooldown 120วิ แล้วรอเนี่ยรีเลือด 12% ต่างกับมะนาวที่รีเลือด 15% ห่างกันแค่3แล้วรอเนี่ยมีต้านสถานะ แล้วก็ damage เพิ่มมาอีก 10% นี่แหละครับ ความมีประโยชน์ของมะนาว กับรอแต่ว่ามะนาวเนี่ยจะมีบทโดดเด่นในเรื่อง teamfight มากกว่ารอนิดหน่อย แค่นั้นแต่ว่ามัน cooldown 120 วิ ซึ่งเราไปใช้พลังแฝงอันอื่นกันดีกว่าไหมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับฟอร์เรนมากเท่าไหร่นะแม้จะมีประโยชน์ในหนึ่งแต่กับ teamfight แต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ถึงขั้นดีอะไรขนาดนั้นนะครับนี่คือเหตุผลที่ผมให้ถึง F พอนะครับและเป็น F ที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าอ่อนที่สุดเลยนะครับ โอเคมาต่อนะครับ ต่อไปนะครับเป็น Purify นะครับถ้าถามว่าทำไมผมถึงให้ Purify เนี่ยเป็นตัว F อีกอันนะครับ ก็จะผมจะตอบไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า Purify มัน cooldown นะครับอยู่ที่120วิเท่ากับ Heal หรือมะนาวนะครับ ตัวของ Purify เนี่ย มีหน้าที่ก็คือล้างสถานะซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า main Foreign ทั้งหลายเนี่ย ก็ ulti ใส่แล้วก็จบเท่านั้นนะครับก็ มันจะมีประโยชน์อะไรในเรื่อง ถ้าเกิดเอามาแบบ ulti ปุ๊บแล้วก็ใช้ Purify ซึ่งบางจังหวะมันอาจจะจบ fight ไปแล้ว หรือว่าอาจจะยังไม่จบนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่า Purify นะครับจะแย่ไปซะทีเดียวนะครับ มันก็มีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ บางสถานการณ์เราเช่นเราเจอตัวของโอมาหรือว่าแบบตัวที่แบบมัน stun เยอะๆ เราก็ใช้ Purify ก่อน แล้วก็ค่อยเข้าไป ulti ก็ได้ เพื่อที่จะไม่ให้ศัตรูนะครับ ขัดเรานะครับ มันมีประโยชน์บางสถานการณ์นะครับ ผมยังเลือกใช้ในสถานการณ์ที่ว่า ถ้าเป็นผมนะ ผมจะเลือกใช้ในสถานการณ์ที่ว่า เนี่ย มันมีศัตรู CC เยอะๆมาก ผมจะใช้ Purify เนี่ย กดเข้าไปก่อน แล้วผมค่อย ulti ตามเพื่อกันไม่ให้ ulti เราว่าวนะครับ นี่คือประโยชน์ของ Purify นะครับผม โอเค จบกับ rank F ไปแล้วนะครับที่ผมให้ rank F นะ โอเค เรามาต่อที่ rank B นะครับ rank B เนี่ยผมจะให้รอนะครับ เป็นอันดับท้ายสุดเกือบตก F นะครับ ก็ถามว่า cooldown ไวไหม cooldown ไวอยู่ที่ 60 วิ แต่ข้อดีของมันน่ะคือ เพิ่ม damage 10%แล้วก็รีเลือด 2%เป็นเวลา 6 วิเท่ากับ 12%แล้วก็ตัวของต้านสถานะ 25%ผมมองว่าเก่งมากในเรื่องแบบ 1-1 เก่งเก่ง แต่มันไม่เท่าตัวของวีคหรือว่าเดสที่แบบ stun ศัตรูมันแค่เพิ่ม damage เฉยๆ แต่ว่ามัน cooldown ไว ถ้าเกิดมัน cooldown เท่า Purify หรือมะนาวเนี่ย ผมให้ 120 วิแน่นอน เพราะว่ามันไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้น โอเคนะ ประมาณนี้นะฮะส่วนรอนะครับ ประโยชน์หลักๆเลยนะครับ รีเลือดกับต้านสถานะ แล้วก็เพิ่ม damage แค่นี้ครับผม โอเค เราไปต่อที่ rank B ตัวถัดไปนะครับสำหรับ Skill Challenger นะครับ rank B Skill Challenger ต่อไปนะจะเป็น SQ นะครับ ถ้าถามว่าทำไม SQ นะครับ ถึงอยู่นำหน้ารอทั้งที่รอเนี่ย skill มันค่อนข้างที่จะดูดีกว่า Execute นะครับ Execute นะครับ มันต้องเลือดถึง 16%แล้วมันตายเลยนะครับ แต่รอเนี่ยแค่เพิ่ม damage 15%ต้านสถานะ 25%แต่ Execute เนี่ยคือมันเอาไว้ one shot ไงฮะ คือถ้าเราเนี่ยสมมตินะเราลำใกล้ตายดอกเราหมดเท่ากับเราใช้รอเนี่ยก็ไม่คุ้มแล้ว คือแบบเราก็ปิดชีพศัตรูไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็น Execute เนี่ยมันสามารถปิดชีพได้นะครับ ภายในน่าจะ skill เดียวนะฮะถ้าเกิดเลือดแบบ 15-16%อะไรเงี้ย คือก็ตายอย่างเดียวนะครับ นี่คือประโยชน์ของ Execute นะครับ ที่ถามว่าทำไมรอเนี่ยถึงอ่อนกว่า Execute นะครับ ที่ผมให้นะ โอเค นี่คือน่าจะจบแล้วแหละสำหรับ Execute นะครับ โอเค ไปต่อกับตัวของต่อที่ rank A นะครับ rank A เนี่ย ผมสนใจอยู่ 3 ตัวมาก ที่ผมนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ใครจะแย้งก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นเนาะ โอเค เรามาต่อที่ rank A นะครับ rank A เนี่ย ผมจะให้ อันดับที่ล่างสุดเลยนะ ผมให้เดส เพราะว่าเดสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเรียกว่าเป็นเอาไว้1-1เนี่ยดีรองจากวีคนะครับ รองจากวีคนะครับ แค่ เดสเนี่ย โอเค เรามาจะพูดถึงคุณสมบัติของเดสก่อนนะครับ เดสเนี่ยจะมีการ stun 0.75 วิ และก็ สามารถลดเกราะศัตรู 28 คูณ 2 เลเวลมั้ง เท่าที่ผมจำได้ประมาณนี้ ซึ่งถ้าถามว่ามันเก่งยังไง ถ้าเกิดลองคุณนะครับ ลองลำนะครับ แล้ว กด เขานะ ปาดอกเสร็จใช่ไหม เราจะทำการ ฟันไป1ทีนะครับ และจังหวะที่2นะครับ ของ skill ที่2ของฟอเรนเนี่ย มันจะงัดใช่ไหม ให้คุณนะกดจังหวะนั้น มันคือ stun เหมือนเดิมของ Florentino เลย เท่ากับว่าคุณจะได้ใช้ตัวของ stun เมื่อก่อนของ Florentino ถ้าเกิดใครทันนะสำหรับเอาไว้งัดอะไรเงี้ย มันคือท่างัด อันที่2ของฟอเรนเลยประมาณนี้ แล้วซึ่งมันก็อย่างที่รู้ๆกันอะตัวฟอเรนอะมันแรงอยู่แล้ว สมมตินะ เราไป combo carry เงี้ย ปุ๊บ ดอกเดียวอะก็น่าจะตายแล้วนะ ประมาณนี้ แบบถ้าเกิดลำครบ3ชุดอะคือตาย ตายยังไงก็ตาย ประมาณนี้นะครับ สำหรับแบบกลางๆเกมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันเก่งนะครับ คือมันเก่งเรื่องการ1-1 สมมตินะ มีตัวของวอลคาร์ดเงี้ย ปุ๊บปุ๊บ มันกำลังจะลงมาใช่ไหม เรากดเดทอัด แล้วเราเข้าไปแทง จบ โบขาดก่อนที่มันจะลง มันถูก stun แล้วเราแทงก่อน มันลงเลย และนี่นะครับ คือเหตุผลว่าทำไมเดสเนี่ย ถึงผมให้อันดับที่ A แต่ว่าเป็นอันดับท้ายสุดนะครับ นี่คือเหตุผลนะครับ โอเค เราไปต่ออันดับ A ต่อไปกันเลยฮะ A อันดับต่อไปนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวของสปินนะครับ สปินเนี่ย ถ้าถามว่าทำไมถึงให้สปินถึง A ระหว่างกลาง ผมใช้แล้วมันดีนะ ใช่ มันดีนะครับ มันจะเป็น skill mobility ที่ค่อนข้างที่จะดีสำหรับการลำนะครับ เดี๋ยวผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันว่า ระหว่างเอาไว้ใช้ในการลำนะ แบบเอามาเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าถ้าเกิดใช้ sprint กับตัวของไม่ใช้ sprint เนี่ย มันจะแตกต่างกันไหม และนี่คือวิดีโอฮะ โดยเราจะเห็นได้ว่าตัวของ sprint เนี่ย มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรระหว่าง sprint มากเกินเท่าไหร่นะครับ สำหรับตัวของ sprint นะ ประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่ได้แตกต่างจากการรำปกติมากนะครับ แต่แค่ว่าพอเวลาเราไล่เนี่ย ไล่ศัตรู สมมติเราวิ่งไม่ทันนะ เราแบบมันแม่งมีรองเท้า เราไม่มีรองเท้า เรากด sprint อัด อันนี้ได้ อันนี้คือเราได้ น่าจะได้ kill ถ้าเกิดเราไม่ได้ปาดอกว่าวนะ เราแบบเรา combo ไม่หลุดอะไรประมาณนี้ เราน่าจะ kill ได้ และนี่คือคุณสมบัติของ sprint ครับผม ต่อไปเราไปถึงที่ A นะครับ แต่อันนี้เนี่ยผมให้ A บวกนะครับ อันนั้นก็คือ Weak นั่นเองครับ ถ้าถามว่า Weak เนี่ยทำไมผมถึงให้ A นะครับ ง่ายๆเลยฮะ มันเป็นตัวของ Weak ที่ค่อนข้างที่จะดี ในระดับหนึ่งเพราะมันลด damage นี่คือคุณสมบัติของ Weak ก็คือการลด damage ผมชอบเอามาไว้สำหรับเลน off นะครับ เป็นระดับรองๆเลยแหละ ไม่ใช่อันดับรอง อันดับต้นๆเลยแหละ ที่ผมจะมาเล่นกับ Off Dark Slayer <coughs> ถ้าถามว่าทำไมถึงให้ Weak เป็น A บวก มันดีตรงไหน ผมจะตอบตรงนี้เลยนะ มันลด damage แล้วคุณลองคิดสภาพนะ ฟอร์เรนที่ลด damage 40% แต่ไม่เท่าเมื่อก่อน ที่แบบมันจะกระจายไปทั่ว fight เลยว่าแบบถ้าเกิดมันอยู่ในวงเรานะ มันจะแบบลด damage 40% แต่ถ้าเกิดอยู่นอกวงก็ 20% ประมาณนี้นะครับ ถ้าถามว่า 20% มันเยอะแค่ไหน ก็คุณก็ลองคิดสภาพสิครับ รองเท้าเกราะ 15% สำหรับตัวแบบ damage กายภาพนะ รองเท้าเกราะ 15% กับตัวของ Weak มาบวกกันเท่ากับ 35% ประมาณนี้ เฉพาะ damage กายภาพนะ แล้วถ้าเกิดใครทันนะครับ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ Florentino เนี่ยจะลด damage เพียงแค่ 30% อันนี้น่าจะยุคเก่าแล้วนะที่แบบใครที่ยังไม่เคยแบบมาเล่นช่วงนั้นประมาณนั้นนะครับผม โอเคนะครับงั้นมาพูดตรงๆเลยนะครับ Weak เนี่ยจะเป็นตัวที่ skill ของ Weak เนี่ยมันจะลด damage และทำให้เราเนี่ยเก่งทั้ง 1-1 เก่งทั้ง fight ถามว่าเก่ง 1-1 ยังไง คุณลองคิดสภาพสิครับ มี Florentino 2ตัวนะครับกำลังรำกันอยู่ และอีกคนหนึ่งเนี่ยมี Weak อีกคนหนึ่งเนี่ยมี Death อีกคนหนึ่งเนี่ย stun ใส่ Weak ได้ แต่ Weak เนี่ยมันกดแม่งอัดไง เข้าใจไหมมันลด damage 40% แล้วแบบมันรำเท่ากันอะยังไง Weak ก็ต้องชนะ Death เพราะว่าตัวของ Weak เนี่ยมันลด damage คือแบบง่ายๆคือ Florentino ไอ้ Weak เนี่ยมันตีไปแล้วอะ100 100%แล้วอะแล้วส่วนของ Death เนี่ยมันตีไป 70% เพราะมันมีแบบ เขาเรียกอะไรนะ มันมีแบบ stun มาด้วย Death เนี่ยนะแบบ10ให้ 10%พอ damage เนี่ยมันก็รู้ผลแล้วอะถึงแบบให้ 90% ยังไงไอตัวของ Weak เนี่ยที่มันลด damage ไปถึง 40% เนี่ยก็ต้องชนะอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค เราไปตำแหน่งที่แบบ rank S กันดีกว่าเนาะเป็นแบบ the best จริงๆสำหรับ Foreign ที่ผมจะย้ำตลอดนะครับว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผม นะครับ โอเค ส่วนตัวของrank S เนี่ย อันดับที่ 2 กับอันดับที่ 1 เนี่ย ผมจะให้ค่ามันเท่ากันแล้วกัน เพราะเนื่องจาก patch ใหม่นะครับ Florentino เนี่ยจะฟาร์มป่าเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับ มันก็ถือไม่ถือว่านิดหน่อยหรอก มันเร็วเลยแหละ มัน smooth ขึ้นอะไรหลายๆอย่างมันดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะฮะ มันเลยทำให้ตัวของ Florentino เนี่ย ทำดีขึ้น ผมเลยให้ตัวของ Punish เข้ามาในตัวของ rank S ตอนแรกเนี่ยผมถ้าเกิดเป็น patch ก่อนที่ยังไม่อัพนะผมจะให้ rank A บวกพอเพราะว่า มันยังฟาร์มไม่เร็วอะไรเงี้ย แต่หลังมาที่มันปรับ patch มาเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมให้ rank S เลยถ้าเกิดแบบ เอามาเจอแนวแบบ teamfight อะไรเงี้ย ไม่ใช่ teamfight ดิเรื่องการเก็บ object เนี่ยคุณก็รู้นะใครที่เป็น main Florentino นะครับ คุณสามารถลำ dark ภายใน2ดอกคือตาย ถ้าเกิดใน2ดอกนะ2ดอกก็คือ2 6 6 combo อะ ประมาณนั้น2ดอกเนี่ยคือตายแล้วถ้าเกิดใน dark ช่วงต้นเกมนะมันเก็บไวมาก Florentino อ่ะมันเก็บไวมาก แล้วแบบหลายๆอย่างแล้วแบบมันเข้าแก๊งเร็วมันนู่นนี่นั่นมันก็ไม่ได้กินเร็วอะไรขนาดนั้นหรอกแต่แค่ว่าพอเวลาเข้า fight อ่ะมันเหมือนได้ fighter จาก offlane มาอีกตัวหนึ่งแล้วมัน ต้นเกมมันเล่นได้กลางเกมมันเล่นได้แล้วยิ่งทำให้ Florentino เนี่ยมันฟาร์มไวขึ้นนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเนี่ยผมถึงให้ ตัวของ punish เนี่ยมาอยู่ใน rank S นะครับ โอเค รับไปต่อกันเลยนะครับสำหรับ rank S ตัวสุดท้าย skill Challenger ตัวสุดท้ายของ Florentino เนี่ยผมจะให้เป็น Flicker ทุกสถาบันอยู่แล้วนะครับ มันจะมี ใครนะถ้าถามว่า <laughs> ไม่ต้องถามกันหรอกคือแบบทำไม Flicker มันถึงดีกว่า punish หรือหลายๆ skill หรอครับ ก็ผมจะพูดตรงนี้เลยนะครับว่า Flicker เนี่ย มันทำให้ตัวของ Florentino เนี่ย หนีง่ายขึ้น มี combo หลายอย่างขึ้น อ่ะผมจะพูดให้ฟังเลยกัน flick ปาดอก flick ulti ถ้าถามว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครใช้ flick ulti นะ คือ flick ulti เนี่ยมันจะสามารถเพิ่มระยะได้นะครับเป็น 8-9 เมตร Florentino เนี่ยจะ มี ulti อยู่ที่เขานะ5 เมตรมั้งแล้ว flicker บวกอีก3 เมตรเท่ากับ 8-9 เมตรผมไปลองมาแล้ว นะครับเป็นถือว่าเป็น trick ที่คนไม่ค่อยใช้กันนะ เพราะว่าอะไร เพราะ trick ตัวนี้มันจะ นะพอเวลาเราอยู่ในระยะเราใช้ ulti ไปพร้อมกับตัวของ flicker ก็จริงแต่ถ้าเกิดโดนตัวศัตรูมันก็จะไม่ติดสถานะ ซึ่งเอาไว้ใช้กับการหนีนะครับ ถือว่าดีมาก เอาไว้ใช้ในการหนีนะครับคุณลองคิดสภาพดิคุณมี skill ที่แบบหนีออกจากศัตรูอะ9 เมตรอะ แล้วแบบศัตรูมันแบบอ่ะเช่นอะไรอะ ตัวของตัวอะไรดีเอาแบบซาต้าอย่างเงี้ยมันบินมานะคุณ ulti หนีมันอะ แบบซาต้าหลุดวงเลยนะไม่ใช่แบบ Florentino มันจะโดน damage เลยนะมันไม่โดนนะเว้ยคือแบบมันหนีวงซาต้าเล่นๆได้เลยอะประมาณนั้นแหละมันถึงดี ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็หลายๆ trick นะครับเช่น flick อะไรนะปลาดอกรุ่นแบบกำลังหันเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับประมาณนี้นะครับ และนี่นะครับคือเหตุผลนะครับที่ผมตั้งตัวของ Flicker เนี่ยเป็น น่าจะดีสุดแล้วแหละถ้าเกิดไม่ได้เอลเบโยเข้าป่านะ โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ tier list ตัวของ Florentino นะครับ ว่าแบบ skill Challenger ตัวไหนเนี่ยมันดีที่สุดสำหรับ Florentino นะครับ ผมจะเน้นย้ำอีกรอบนะครับว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ โอเค ก็วันนี้เนี่ยผมในนามตบไก่เซชเนี่ยก็ต้อง ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย